สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับสำหรับสำนักงาน ทางเข้าสำนักงานจะมองเห็นป้ายธรรมรังสี อยู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง ทั่วไปจะเรียกว่าถนนกีบหมูเพราะว่าในย่านนี้มีแรงงานที่เข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงาน อยู่ในแถวนี้ ในกรุงเทพก็จะเยอะสำหรับวันนี้ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายและก็ทีมทนายของเรา จะประชุมกันในช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าบางท่านพักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้วตอนเช้าต้องไปทำงานต่อก่อน แล้วเวลาเราก็ได้นัด กันในช่วงบ่าย เพื่อ ที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่กันเมื่อวานมารวบรวม มาเก็บข้อมูลกันในช่วงบ่ายแล้วก็จะมีต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันได้พูดคุยกันไปด้วย เห็น FC ของเราต้อนรับเราก็ดีใจแต่ในตัวของหลังบ้าน ก็ดีใจยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ของเราทุกคนเป็นกันเองให้ความสำคัญกับเรา เรากลับมากรุงเทพก็คิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนเราเจอกันในเวลาที่แป๊บๆคือยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกันไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกันแต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆเรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกัน เหมือนอยู่บ้านตัวเองเหมือนยังไงอย่างนั้นน่ะ ฟ้าส่งมาให้เรามาเป็นพี่น้องกันยังไงอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่านที่อยู่ที่บ้านกกอก ทุกคนก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นการต้อนรับทางหลังบ้านทนายลุงพลขอเป็นตัวแทนของทนายและก็ทีมทนาย ขอขอบคุณ FC ขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ผู้ติดตามทุกคนที่เป็นห่วงทั้งขาไปและก็ขากลับ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนก็สู้อยากฝากขอบคุณ FC ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดที่เราได้เจอกัน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับถ้าเกิดว่าโกเต็กยอมรับออกมาด้วยขบวนการสอบสวนสืบสวนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณยอมรับออกมาเสร็จปุ๊บอ่ะจบ ไอ้นี่ยอมรับเรียบร้อยแล้วน่ะใส่กุญแจมือปุ๊บตัดสินโทษปุ๊บเข้าคุกปุ๊บจบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้นี่มันยอมรับเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ติดสินโทษนะครับ ต้องเอามันน่ะไปสอบสวนสืบสวน ให้มันทำแผนว่ามันอุ้มน้องยังไง แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมว่าทำคนเดียวจริงหรอ ทำยังไง มีใครร่วมไหม ถ้าบอกว่าไม่มี ทำแผน เกิดนู่นเกิดนี่ มันทำคนเดียว มันจะทำยังไง อุ้มยังไง สมมติว่าคุณบอกว่าท่อนไม้มาฆ่า ผมเป็นคนตัดเอง ผมยอมรับเลย ผมเป็นคนตัดเอง โอเค คุณยอมรับว่าคุณตัดเอง ยังไม่ได้ตัดสินโทษนะครับ ยังไม่ได้จำคุกนะ เอาคุณไปสอบสวนก่อน พอคุณตัดเสร็จ คุณเอาไม้ลงมายังไงหรอ คุณทำแผนสิ อ้อ ผม ไม่ทำแผน แต่ผมน่ะจะเล่าบอกให้ฟัง ผมตัดเสร็จ ผมก็อุ้มท่อนไม้ลงมาข้างล่าง เห็นมันเป็นไปได้หรอวะ ท่อนไม้ใหญ่ๆขนาดนี้น่ะ มึงคนเดียวน่ะจะอุ้มลงมาได้หรอ มันมองความเป็นไปได้ ความเป็นไปไม่ได้ ที่คนคนนี้คนเดียวบอกว่า ยอมรับว่า ตัดคนเดียว แล้วอุ้มท่อนไม้ลงมาคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคน ถึงจะแบกไม้ลงมาได้ เหมือนกัน ถ้าสมมติว่ามันยอมรับว่า มันทำคนเดียวในคดีของน้อง เขาจะสอบปากคำว่า ทำยังไง มันทำคนเดียวไม่ได้ แสดงว่ามึงยอมรับผิดคนเดียว แต่ว่าพอมึงเล่าเหตุการณ์ เหมือนมึงทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ มันต้องมีการสอบสวน มีการเค้น ยอมพูดออกมาเถอะว่าใครร่วมมือด้วย ความเป็นไปได้ในการทำคนเดียวน่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่ายอมรับผิดน่ะ สั่งจำคุก มันไม่ใช่นะ ต้องมีการสอบเพิ่มเติม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ จำได้ไหมครับว่า เมื่อวานมีเหตุการณ์ที่ผมเคยเล่าให้ฟัง มันออกไปหาน้าอีกคนหนึ่ง หนูผีออกไปหาเพื่ออะไร ความลับแตกแล้ว ออกไปหาน้าอีกคนหนึ่งทำไม ฟังนะครับ เมื่อวานมีการเข้าไปเจรจากัน เข้าไปเป่าหูน้าคนนั้น ที่ผมบอกไปว่าหนูผีเข้าไปหาน้าผู้หญิงคนนั้น มันหลุดออกมา เข้าไปเป่าหูเรื่องอะไร เข้าไปเป่าหูไปใส่ร้าย ลุงกับป้าว่า ลุงกับป้าเนี่ยกำลังจะโยนความผิดให้กับมัน เป็นไงล่ะครับ ลุงกับป้าโยนความผิดให้กับน้า หนูผี มันเป่าหูน้าคนนั้น แต่น้าคนนั้นน่ะ ด้วยความร้อนรนกลัว เป่าหูว่า รู้ไหม น้องหายหน้าบ้านมึงเนี่ย พ่อพระเอกกับแม่นางเอก โยนความผิดให้กับมึง เพราะอะไรเพราะน้องหายหน้าบ้านมึง มึงจะไม่เห็นเลยหรือ นี่แหละครับ เป็นความที่หนูผี เข้าไปเป่าหูเพื่อให้น้าคนนั้นออกห่างไปจากป้า ก็ไม่เป็นไรก็ดูกันไปยาวๆเกิดการเป่าหูภายในครอบครัว เกิดจากการวางแผนกันในครอบครัวเพราะกลัว ตอนนี้น่ะมีหลายช่องหลายคนที่สงสัย คอยจับผิดรู้พฤติกรรมแล้วทุกคนต่างตาสว่างแล้วทุกคนในครอบครัวนี้ มันเดินเป่าหูทุกคนมันพยายามเดินไปหาน้าคนนั้นเพื่อเจรจาเรื่องนี้แหละครับ ไปใส่ร้าย เป่าหูด้วยร้อนรนกลัวความผิดมาหาตัวเองเพราะสิ่งที่ตัวเองพูดในไลฟ์สดทุกๆคนมันจะหลุดออกมา หาของมันเอง เตือนมึงทำอะไรเขารู้หมดอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ในสิ่งที่มึงทำระยำไว้ขอเตือนไว้เลย เบาได้เบานะ มึงน่ะพูดออกมาแล้วว่าน้องหายหน้าบ้านน้า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันที่ 8 นี้มาฟังกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันที่ 8 มีนาคมคือวันอะไรที่ลุงพลกับป้าแต๋นและทีมงานทนายจะต้องเดินทางไปที่ศาลมีความสำคัญอย่างไรคือวันที่ศาลนัดพร้อมสอบปากคำให้การจำเลย ทุกท่านจำได้ไหมครับครั้งแรกที่มีการนัดสอบปากคำ ให้การจำเลยนั้นทางฝั่งโจทก์และฝ่ายจำเลยได้มีการยื่นบัญชีพยานเข้าไปในระบบของศาล เข้าไปในสำนวนได้ข่าวว่ามีพยาน142ปากจำเลยมีอยู่ประมาณ60กว่าปาก สงสัยสืบกัน2ปีก็ไม่จบครับทุกท่าน ศาลท่านก็เลยเห็นว่าการที่พยานของฝ่ายโจทก์ที่มาถึง100กว่าปาก มันเป็นพยานที่อาจจะไม่เกี่ยวข้อง 1. อาจจะเป็นพยานบอกเล่าไม่ใช่ประจักษ์พยานที่เห็นกับตาได้ยินกับหู และบางส่วนก็เป็น พยานในโลกโซเชียล ซึ่งไม่เกี่ยวข้องศาลก็เลยมีความเห็นในการ แจ้งให้กับทางคู่ความทั้งสองฝ่ายไปตัดพยานให้ตัดพยานทิ้ง เอามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ100กว่าปากเอามาทำไม142ปากเอามาทำไม60กว่าปากศาลก็เลยแจ้งให้ทางคู่ความไปตัดพยาน เพราะฉะนั้นน่ะในวันที่8นี้มีความสำคัญมากนะได้ข่าวว่า100กว่าปากเอามาจากตามข่าวตามหนังสือพิมพ์จริงๆน่ะเอามาเยอะเกินไป ให้หาพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ให้หาพยานที่สามารถชี้ชัดได้เลยว่าทำผิดจริง 2-3 ปากก็พอแล้ว การนำพยานบุคคลเข้ามาเยอะๆมันแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นประจักษ์พยานที่มีน้อยมากหรือไม่มีเลยอันนี้ผมวิเคราะห์นะเขาเรียกว่าพยานฟุ่มเฟือย เป็นการเอาพยานมาแบบฟุ่มเฟือยมากเสียเวลาสืบมากเกินไปศาลได้หารือกับคู่ความว่าให้ไปตัดพยานออก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับเรื่องยายให้ตาไปอยู่กับคนน้นคนนี้ตาอยู่กับ FC ทั่วประเทศไม่รู้จะไปอยู่กับใครทั่วโลก ว่ามาพูดหวานกับคนนั้นคนนี้ก็ให้ไปอยู่กับเขาโหแก่แล้ว 60-70 ปีแล้ว ใครจะเอาไปเลี้ยงมันหมดราคาแล้วมันหมดค่าแล้วยายไม่คิดถึงเลยลูกไม่คิดถึงเลยปัญหาของพ่อคนนี้ ตาก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือเวลาเราคุยเราพูดกับ FC คนที่เรารักถ้าวันไหนตาจิตใจตาดีแม้จะเสียน้ำตา ยังเปลี่ยนเลยครับมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาตาน้อยใจท้อใจอะไรร้องไห้ เสียงมันจะแหบบ้านก็มีที่นาก็มีทำไมมันไปไม่ได้ มาอยู่กับลูก สบายใจไหม แล้วคิดย้อนดูว่าให้เรามาอยู่กับคนอื่นเราสบายใจไหมอันนี้คือความจริงบางครั้งก็สบายใจ ถ้าหากเราไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากเรามีปัญหาความสบายใจมันไม่มีนะครับตาก็เพิ่งออกมาจากบ้านไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วตาจำไม่ได้ 2-3 เดือนแล้วมั้ง ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจตารักลุงพลป้าแต๋น วันที่ 8 ขอกำลังใจจาก FC ด้วยนะครับ FC คนที่รักลุงป้า FC คนที่รักตาชาญวันนั้นตาจะได้ขึ้นศาลเป็นวันแรก เพราะตาก็เคยบอกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตาขอยืนยันคำเดียวไม่ขอเปลี่ยนคำพูด คำพูดที่ตาพูดออกไปแล้วมันคือความจริงใครจะว่ายังไงก็ช่างคือตาต้องมั่นใจในคำพูดของตัวเองตาถึงมายืนอยู่ตรงนี้ แม้ลูกยายไม่มาหาตาก็ปล่อยไป